ไถนากันเถอะหลังบ้านนะคะ ดู มาปลูกเผือก ปลูกต้นมะละกอรดน้ำพรวนดินปลูกตะไคร้ ถือโอกาส มาดูเขาไถนา โอ้โห นกเอี้ยง นกเอี้ยงมงมาจับหลังคา ดูนก เด็กๆไม่เคยเห็นนก ก็คงจะหากินแมลงนั่นแหละ ที่เขาไถขึ้นนั่นแหละ ระวังเด้อลูก ระวังเขาไถดัน เขามีปีกบินนั่นนี่ไง นาแปลง ต้องดูนก ซูมดูนก ซูมดูนก น่ารักจัง เราก็ ถอนหญ้าหลังบ้าน เราก็จะดูนก ชมนกชมทุ่ง แต่งไปด้วย ไถไปด้วย หน้านี้ก็เป็นหน้าไถดะเนาะ ภาษาอีสานบอกว่าไถหน้าหุด นกก็เยอะเหลือเกินมารอกิน แมลง เขาทำนาทุกปีแหละตรงนี้ แต่มันไม่ได้ผลหรอก เพราะหญ้ามันเยอะ ปีนี้เขาเลยต้องไถหน้าหญ้าออก แล้วค่อยไถดะ แล้วค่อยมาหว่าน แต่งไปก่อน นกเยอะน่าดูเลยค่ะ ท่านผู้ฟัง ทำคันนาใหม่ ไถหญ้า ลากหญ้าออกให้หมด แล้วก็มาไถดะ ไถดะหรือว่าไถนาหด เอาฝุ่นมาลง เอาข้าวมาหว่าน ไถกลบ สุดยอด นาแปลงนี้ ค่าตกแต่งทำคันนาไปด้วย 20,000 บาท ไม่ใช่ของเราหรอก คนที่ลูกน้องคนไถเขามาขอน้ำเรากินไง เราก็เลยถามเขา ก็เลยถามเขา พอประมาณนะคะ เราก็มาเล่นพอประมาณ พอได้ทักทายกันเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ก็ถ่ายเล่นๆไปหลังบ้านของเรานะคะ ตะไคร้มาปลูกด้วยเนี่ย กะจะแช่น้ำก่อน กะจะแช่น้ำตะไคร้สัก 2-3 วันให้รากมันงอกออกก่อน แล้วถึงจะมาปลูก ต้นกล้วย เป็นสวนหลังบ้านอีกคนนึงนี่ไง ดุษณีมาปลูกเผือกอยู่นิดหน่อย เนื้อหาสาระอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่เขาไถนาเนี่ย ดูนก เรามาจบคลิปกันตรงที่นกดีกว่าเนาะ นกเอี้ยงมุงมาจับหลังคา แต่งคันนาไปนำ นี่อ่อนซ้อนนกเด้อนี่ ดูมันคงจะได้กินแมลงน่ะนะ ที่รถมันไถขึ้นน่ะเนาะ โอ้ยเนาะ หากินให้พ้นภัยเด้อ ฝูงนกวิหคเหิน เมตตากันและกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายเล่นๆ ดีก็อยู่เปล่าๆ ดีก็อยู่เปล่าๆ เดี๋ยวเราจะมาจบที่ต้นมะละกอของเราก็แล้วกันเนาะ ไหนล่ะ ลูกมะละกอใบบัง มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมเอ่ย อ่ะ เห็นนิดหน่อย เห็นนิดหน่อยก็ยังดี ดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงคะเพื่อนๆ ดุษณีสปาชาแนลนะคะ บ่มีเวียกออกมาถอนหญ้าถอนคาเล่น ขอบคุณ